นี่เงินสองแสนซึ่งเป็นโบนัสประจำปีของพนักงานในร้าน เดี๋ยวฉันฝากเธอไปจัดการแบ่งให้ทุกคนเท่าๆกันด้วยนะ
ได้ค่ะคุณซิน นี่ทุกคนโบนัสประจำปีออกมาแล้วนะ ทั้งหมดหนึ่งแสนบาทฉันจัดการแบ่งให้ทุกคนเรียบร้อยละ อันนี้ของโจ๊กหนึ่งหมื่นบาท ส่วนนี้ของนิว ห้าพันบาท ตั้งใจทำงานนะทุกคนเย็นนี้ใครอยากจะช้อปปิ้งอ่ะก็เชิญตามสบายเลยนะ
เออผู้จัดการครับ แต่ทั้งหมดมันหนึ่งแสนบาทไม่ใช่เหรอครับแล้วทำไม
ก็หนึ่งแสนบาทไงฉันเป็นผู้จัดการร้านอ่ะก็สมควรได้มากกว่าอยู่แล้วสิหรือว่าแกจะไม่เอา
โจ๊ก รับๆไปเถอะนะดีกว่าไม่ได้อะไรเลยนุ้ย
ก็แค่เนี้ยปกติทางร้านก็ไม่ได้มีโบนัสประจำปีให้อยู่ละได้แค่นี้ก็ถือว่าบุญละอย่าจะมันเรื่องมากกันนี่
เออผู้จัดการคะ แล้วโบนัสของหนูไม่มีเหรอคะ
แกก็เป็นแค่พนักงานล้างจานอยู่หลังครัวเองอะยังมีหน้ามาอยากได้โบนัสเหมือนคนอื่นเขาอีกเหรอพวกเขาเป็นกุ๊กเขาเป็นพนักงานต้อนรับอะคอยบริการสร้างความประทับใจให้ลูกค้ากำไรทุกบาททุกสตางค์ของร้านอะมันก็เป็นผลงานของพวกเขาทั้งนั้น แล้วไอ้งานล้างจานที่เธอทำเนี่ยเธอคิดว่าสามารถทำกำไรให้ร้านได้เท่าไหร่หรอ
ฉันเข้าใจแล้วค่ะ
นี่พัด เธอว่าเสื้อตัวนี้สวยไหมอะ
ฉันไม่รู้อ่ะ
นี่พัด ช่วงนี้เธอมีปัญหาอะไรกับเพื่อนร่วมงานหรือเปล่า
ฉันไม่กล้ามีหรอกค่ะ ฉันมันก็แค่พนักงานล้างจานอยู่หลังครัว
ทำไมถึงพูดแบบนั้นล่ะ ทุกคนก็เท่าเทียมเหมือนกันหมดนั่นแหละ ต่างกันก็แค่หน้าที่ที่ทำเอง
เท่าเทียมเหรอคะ งั้นฉันขอถามหน่อย โบนัสประจำปีนี้เท่าไหร่ล่ะคะ
ก็สองหมื่นไง นี่โจ๊ก เมื่อกี้มีเรื่องอะไรกันอะทำไมพัดเขาดูไม่ค่อยโอเคเลย
อ๋อ พัดเขาคงน้อยใจที่ไม่ได้เงินโบนัสนะครับ
ไม่ได้โบนัสเหรอ
ครับ ผู้จัดการให้ผมหนึ่งหมื่นบาทนิวห้าพันบาทแล้วคนอื่นๆอีกคนละสามพันแต่ว่าพัดไม่ได้อะครับ
แล้วเงินที่เหลือล่ะ
เอ่อ ผู้จัดการบอกว่าเขาเป็นผู้จัดการก็สมควรได้มากกว่าคนอื่นอยู่แล้วครับ
เมนะเมเดี๋ยวนี้ชักจะเอาใหญ่แล้วนะ
เอ้าคุณซินคะมาทำอะไรตรงนี้คะ
นี่คุณเมย์ทำไมคุณถึงได้ ตามฉันมา
คุณซินมีอะไรหรือเปล่าคะ
ฉันถามเธอหน่อยเธอแจกโบนัสให้พนักงานทุกคนหรือยัง
ก็แจกเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ
งั้นเหรอแล้วทำไมพัดเขาถึงไม่ได้รับโบนัสล่ะ
พัดเขาเป็นแค่พนักงานล้างจานเองอะค่ะไม่เห็นจะต้องให้โบนัสเลยนี่คะ
พนักงานล้างจาน แล้วเขาไม่ใช่พนักงานในร้านหรือไง
โถคุณซินคะคุณซินลองคิดดูนะคะพนักงานล้างจานเนี่ยมันก็แค่
พอได้แล้ว ฉันให้เธอเอาเงินโบนัสไปแบ่งให้พนักงานในร้านทุกคนเท่าๆกัน แต่ดูๆแล้วเนี่ยทุกคนในร้านยังได้ไม่ถึงห้าหมื่นด้วยซ้ำ กินจุเหมือนกันนะเธอเนี่ย
เออคุณซินคะมันไม่ใช่อย่างนั้นนะคะคุณซินอย่าเพิ่งเข้าใจดิฉันผิดไปนะคะดิฉันคิดว่างานของพัดเนี่ยมันไม่ได้ทำประโยชน์อะไรให้กับร้านเรามากมายนะคะก็แค่ยืนล้างจานอยู่หลังครัวเฉยๆอะค่ะ
ไม่ได้ทำประโยชน์ให้ร้านงั้นเหรองั้นฉันขอถามหน่อยถ้วยชามที่ลูกค้าใช้แล้วเนี่ยใครเป็นคนเก็บไปล้าง หรือว่าเธออยากลองไปเป็นพนักงานล้างจานดูไหมล่ะ
เออไม่ดีกว่าค่ะงั้นเดี๋ยวดิฉันรีบเอาเงินโบนัสไปให้พัดสามพันนะคะ
คนละสองหมื่นห้ามขาดแม้แต่บาทเดียว เงินโบนัสอ่ะเป็นเงินที่ร้านมอบให้กับพนักงานทุกคนที่เขาทุ่มเททำงานให้กับร้าน ไม่ได้แบ่งแยกตำแหน่งไหนควรได้หรือไม่ควรได้ ทุกคนและทุกตำแหน่งมีหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบ ถึงเงินเดือนจะแตกต่างกันตามความสามารถ แต่โบนัสอะทุกคนที่เป็นพนักงานต้องมีสิทธิ์ได้รับกันทุกคน เธอรีบไปจัดการให้เรียบร้อยเดี๋ยวนี้เลยก่อนที่จะไม่มีงานทำ
ได้ค่ะคุณซินเดี๋ยวดิฉันจะรีบไปจัดการเดี๋ยวนี้เลยค่ะ